ก็สวัสดีชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ซุปเปอร์แทงนะครับ หมายถึงเกม Free Fire นะครับ แล้วก็จะมีปืนใหม่อัปเดตแล้วนะครับ เดี๋ยวผม รอแป๊บนึงนะครับตอนนี้ นี่ครับ นี่ Free Fire Max เหมือนเดิมนะคะ ที่ผมอัดไปเมื่อ เมื่อ เดือนที่แล้วเปล่า ไม่รู้ครับ เดือนที่แล้ว นี่ครับ ผมก็ถนัดเรื่องไอ้นี่สีสีเดียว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 ยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลย อืมครับ ผมก็ มีบางคนคอมเมนต์มาว่าเน็ตพี่แรงจัง ผมบ้านผมมันก็ติดเราเตอร์แล้ว ใช่ นะครับ
Double kill.
Double kill เอ่อเอาปืนคู่ใจของผมมา คู่ใจอยู่ไหนลูก ปืน ขอเอา ปืนนี้ละกัน ยกเว้นปืนแมงวี ผมพูดผิดครับ ปืนแมงวีนะครับ ปืนแมงวี ผมจะอยู่ด้านบน เมื่อมีศัตรูมา น้ำลายไหล ผมจะกินอะไรดี ผมตามตามตามน้ำมา
First blood.
รู้สึกมีแฟน รู้สึกมีปืนแมงวี
Double kill.
Triple kill.
ผมน้ำหน้า ไม่ต้องชุบแล้วนะครับ อันนี้ผมก็อยู่บ้านนะครับผมไม่ได้ไปไหน เออปืนกอซ่าอู้ เอ ดับเบิลยู ไม่ใช่ ตุงต่าง ผมขอ
Need equipment.
มีของไหมเออกู ปืนแมงวี ปืนแมงวีแหละครับ ขออาปืนกอโซ่นะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแหลกครับมันแหลกครับไปตามเพื่อนก่อนแป๊บ มันแหลกมากครับมันแหลกมากครับ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนแป๊บ
First blood.
วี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 
Double kill. Triple kill.
ทำศพให้เรียบร้อย รอบตัดสิน สายเติมยังไม่ได้สักทีมไม่ได้สักคะแนนเลย ผมใช้กอซ่านะเนี่ย ขอเอาเป็น เอ เอ ดับเบิลยู มันจะทันหรอ ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ ผมก็ถนัด เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู มาดอกหนึ่ง ผมขอตั้งหลักอยู่ตรงนี้แอบซุ่มดู
First blood.
ผมก็ ไม่ต้องชักแล้วครับผม เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนครับ พอดีเพื่อนจะตายเพื่อนไม่ได้ตายเพื่อนเราก็ดาวไปหนึ่ง ห้า สิบคำสิบคำใช่ไหม ผมก็อ่านนะครับ เออ อันนี้ก็ผมอยู่ บอลสามกับผมไม่รู้ เออเออ เดี๋ยวผมไปให้ดูวิดีโอนะครับ นะครับผม มาดูโซโล่ของผมบ้าง มาดูโซโล่ครับ มาดูโซโล่ ดูเลยครับ สังหารทักษะตำรวจ สังหารทักษะ นะครับคู่ก็ไม่ถนัด ผม อันนี้ โซโล่ ผมนี่ ให้ดู แรงครับผมเล่นมาไปแล้ว นะครับผมจะไปให้ดู เสียงอาจจะดังนิดนึงขออภัยด้วยนะครับผมลด เสียงในคลิปไม่เป็นครับ ผมก็ลดอุ้ยมันแหลกครับ เพื่อให้การเสียเวลาผมจะไม่หนีบนี้ ผมจะ ผมจะเร่งสปีดครับ มันก็เร็วเกินไปผมทุกคนจะดูแบบช้าๆใช่ไหมผมหมุนตัว นะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วย พอแค่นี้
Double kill.
อย่าลืมกดไลค์ทุยยังไม่ปิดคลิปมันเร็วเกิน หนึ่งครับก็คลิปผม ที่สายเตยยังไม่เสร็จสักทีผมก็เอา ผมก็คอมเมนต์เลย นี่ยังว่า โอ้โหน้ำมูก ปืน เอ็ม วี ไม่ใช่เหรอ โอ้โห นี่มันปืนแมงวีอะไรเนี่ย นี่คือเลโก้นะครับที่ผมได้ มันก็คือ โอ้โดนหัวสองร้อยยิงซ้ำเลยครับ
First blood.
First try แล้วก็อันนี้คือเครื่องบินแมมวี เครื่องบิน วี ใช่เครื่องบินวี วีเหมือนเครื่องบินสูงใช่และนี่คือ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าด้านหน้านี่คือตัวชะลอครับเพื่อนตาย เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน โอ้ยเพื่อนเราโอ้โดนหัวนะครับ พอดีเพื่อนเราเก็บไว้ให้
Double kill.
โดนหัว เมื่อกี้ผมเห็น ศัตรูวิ่งผ่านหน้าผมแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ใช้ปืนกระจอกกระจอกทำไมอ่ะ ใช้ปืนนั้นนะ ดูนะดูนะดูนะครับ ผ่านไปแบบยังงงๆครับ ยังไงเจอแล้ว ครับปืนกากอ่ะยิงทำไม
Triple kill.
โดนหัวครับ หนึ่งนัดนะครับ เพื่อไม่การประหยัดเวลาผมจะปิดกล้อง อ้าวเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวผม จะไปดูโหมดใหม่ หมาป่า เดียว หมาป่าเดียว ได้กับโบ โอ้ก็ไม่ใช่ ผมจะเล่น Free Fire กับเวอร์นี่เวิลด์เท่านั้น แล้วก็ปิดคลิปเลย ทุกคนใครที่อยากบวกผมเดี๋ยวผมให้ดู ไอ ดี ครับ ไอ ดี ตามนี้เลยครับ นี่ครับ สี่สาม หกศูนย์ เก้าห้า เจ็ดสี่ตัวครับ ครับอัดคลิปอยู่ วันนี้กล้องผมกลับหัวครับ ผลดวงดู ครับ ผมก็รอ ผมก็จะไปเล่นเวอร์ World ใช่ครับ ไปดูคลิปนั้นได้เลยครับ ที่ผมสอนตีจากระยะไกลจากเจ็ดบล็อก นะครับ ก็ไปดูเลย ได้ครับ ไปดูได้ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แมงวีแมงวี อ้าวกลับหัวอีกแล้ว คลิปใหม่มาแล้วก็ วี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 แมงวีมา ตกหนึ่งนัดไม่ตายปีกหักปิวไปเหมือนเครื่องบินตกครับ สุดยอดผมเจ็บคอแล้วเนี่ย เจ็บคอเจ็บคอ ปัดกล้องสักหน่อยปัดกล้องสักหน่อย ปัดกล้องปัดกล้องปัดกล้อง ปัดกล้องปัดกล้องปัดกระจก ปืนแมมวีปืนแมมวีบีบีวีบีบี ก็สะใจ วี เมื่อกี้เลยมา ไอดีเดิมนะครับ ไอดีเวอร์เนียเวิลด์ครับ อ้าว ไอดีตามนี้ครับ ให้ดู ชัดๆครับ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองสี่หกหนึ่งครับ ไอดีตามนี้ครับ อย่างเช่นผมทำคลิปนั่นคลิปผมทำแมปนั่นแพะแมปนี่อย่างเช่นผมยังทำด่านสคริปต์เกมแกะน้ำตาลเลยครับ แล้วผมก็ทำไอ้นี่ด้วย ใช่ครับ นี่ครับรถไฟ นี่ครับอันนี้เป็น อันนี้เป็นแมปรถไฟครับ มันมันจะแหลกนิดนึงอันนี้กำลังก่อสร้างครับ แต่ผมก็ทำไอ้นี่นู่นนี่นั่น นี่ครับอันนี้รถไฟขบวนแรก รถไฟตู้นอนนะครับ ผมเขียนแค่นี้แหละอันนี้ไปอุบลธานีนะครับผมก็เขียนเก่ง อุบลธานีคันที่หนึ่ง นี่ครับอันนี้เป็นหัวรถจักรนะครับ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยครับอันนี้ห้องเครื่องก็สวยนิดนึงครับ อันนี้เป็นห้องกัปตันฉึกฉักมันอยู่นั่นนี่เลย เอาไว้สองเครื่อง คน คิดว่าเหมือนรถไฟไหมผมเคยขึ้นรถไฟสวยมาแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วี นะครับ ผมก็ กลัวอะไรนิดนึงอย่างเช่นผมกลัวแมลงสาบเพชร <laughs> ใช่มันมีด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน ว่ามันมืดเร็วมากสุดยอดขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟทางนี้นะจ๊ะหนู อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูภายในก่อนไอ้ดู มันไม่กด อืม นะครับ นี่ครับผมจะให้ดูภายใน ก็แบบนี้นะครับ อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่พอดีบันไดมันติดครับ เว้นไม่ได้มันเว้นไม่ได้ครับ นอน มันจะมีอะไรโผล่มาได้น่าจะ สวยดีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกแมปหนึ่ง <coughs> โอ้ยค้างเลยครับ นี่มันด่านอะไรเนี่ย โอ้ยดับเบิ้ล อาคาร โอทาอันนี้เพื่อนผมครับ B W O M I เพื่อนผมนะครับ นะครับ ก็ไปค้นหาชื่อเลยครับ หรือว่า ไอ ดี ก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยบอก ตอนนู่นท้ายคลิปครับ นี่ฟรีไฟ และนี่ก็หนึ่ง เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวผมให้อันดับแรก ให้ไปดูก่อน นะครับ ป่าผีผมไม่ชอบครับเออ พอดีผมไม่มีแมปเยอะครับ ผมก็ต้องไปหาในออนไลน์อย่าง ขอบคุณ ด่านอะไรเนี่ย ผมขอ ผมชอบขายปริศนามาก ไม่มีแกนี่สองสามเหรอ แล้วนี่ผมก็ปล่อยข้าม ระวังนี่นี่ ด้วย ทำวันนี้เลยครับเนี่ย อย่าเปล่า ไม่ใช่ผม วัด วัดใช่ไหม มาแล้ว แรกจัง เฟรมเรท เข้ามา เออผมว่าไม่รอดแน่มันมีบอสขนาดนี้ เออผมว่าไม่รอดแน่เพราะมันคือ โอ้มา เข้ามาไก่ผมก็ออกห้องเลยครับ ป๊อปแคทลั่น ผมไม่รถแม่ป้าแป๊บหนึ่ง ตามจำอะไรก็บอกครับ เฮ้ยมันแหลกครับ คลิปนี้ก็จบเร็วครับเออ ร้อน ก็คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะแล้วอย่าลืมกด Like กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าเสร็จแล้วก็ปิดคลิปกันเลย แบบปิดกล่องแบบ